กราบสวีดัสสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Chok Story นะครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ไหน ไปติดตามรับชมกันนะครับ ตอนนี้นัดกับเพื่อนเอาไว้ เก้าโมงแล้วครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยังไม่ออกเลยครับ ไปกันเลยครับ let's go
ถึงแล้วครับจุดกางเต็นท์ของเราครับ Camp Tales Cafe ครับผม ดูบรรยากาศครับ ขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ เพื่อนๆรออยู่ ไปกันเลย กางเต็นท์เสร็จแล้วก็นั่งชิวๆครับ อัพวิดีโอให้เพื่อนๆใน Facebook อิจฉาเล่นดีกว่า ที่นี่ตกเย็นก็มีดนตรีสดให้ฟังครับผม ดูบรรยากาศตอนเย็นครับ ชิลๆครับ ผ่อนคลายครับมาแคมปิ้งครับกับเพื่อนๆครับผม ตกดึกครับฟังเพลงชิลๆครับ สังสรรค์ปาร์ตี้ครับ หมูกระทะเพื่อนๆพี่ๆครับผม เช้าแล้วครับผม เดี๋ยวผมพาทัวร์ครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง Camp Tales Cafe ดูบรรยากาศครับ อยู่จังหวัดชลบุรี ใกล้กรุงเทพครับผม ดูบรรยากาศครับ แน่นมากครับ เต็นท์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอตัวไปเก็บเต็นท์ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บาย